สวัสดีวัยรุ่นกันทุกคนกันด้วยนะวันนี้ผมอยู่กันที่ร้านนะครับหลังจากคลิปที่แล้วที่เราได้ทำการ ทำหูหม้อน้ำใหม่นะครับผมอาทิตย์หนึ่งพอดีนะครับก็ท้ายคลิปผมพูดว่าคลิปนี้นะครับผมเด็ดนะครับผมเด็ดอะไรนะครับผมเพื่อนๆจะงงกันว่า ปั๊มบนอ่ะผมขายทำไมไม่ใช้แล้วเหรอนะครับผมใช่ครับเพราะไม่ใช้แล้วนะครับ ก็วันนี้จะมาทำปั๊มบนนะครับโดยการที่เราไม่ใช้ปั๊มบนนะครับงงไหมนะครับผมมันก็คือตัวนี้ นี่นะครับดูเหมือนปั๊มกระทุ้งไหม นะครับผมก็น่าจะประมาณนั้นนะครับก็ตัวนี้มันเป็น combine เบรกของสกูปปี้นะครับผม เพื่อนๆเคยขับรถออโต้แล้วเคยได้ยินรถที่มันเรียกว่า combine เบรกไหมเช่น PCX สกูปปี้ พวกนี้แหละนะครับผมคือพอเราเบรกหลังใช่ไหมนะครับผมแล้วคราวนี้ก็คือเบรกหน้านะครับผมเบรกหลังมันทำงานด้วยนะเพราะอะไรเพราะตัวนี้ไง นะครับผมเนี่ยตัวนี้เลยนะครับถามว่าทำยังไงล่ะตัวนี้นะครับคือปั๊มบนเราจะใช้เป็นก้านดำเหมือนเดิมนะครับตัวนี้จะเป็นตัวสายโยงนะครับผมมาเข้าหรือว่าตัวนี้จะเรียกว่าเป็นปั๊มบน ก็เรียกว่าได้นะครับแต่ว่ามันเป็นปั๊มที่เราไม่ต้องไปเจาะชุดสีนะครับผมอันนี้พี่เจบางลมศิลป์ หัดใหญ่ให้มานะครับผมเนี่ยตัวนี้เลย นะครับก็ป้าแปลงขาอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือเราแค่เจาะใส่โครงนะครับผมเราเชื่อมใส่นะครับผมเห็นไหมอันนี้ก็คือหูนะครับ เพื่อจะเห็นเนี่ยนะครับเดี๋ยวก็สามารถเชื่อมไปที่โครงได้เลยนะครับก็หลักการทำงานของมันนะครับพอเราดึงเรากำเบรกใช่ไหมกำเบรกอ่ะตัวนี้มันจะทำงานนะครับเห็นไหม เพื่อจะเห็นได้ไหมก็คือตัวนี้มันทำงานนะครับผมแล้วก็ มันจะสั่งตัวนี้นะครับเพื่อปั๊มน้ำมันนะผมปั๊มให้มันดันไปลงในที่สายตรงนี้นะครับตรงนี้เราจะใส่สายเบรกนะครับต้องใส่สายเบรกสั้นนะครับผมแล้วก็มาเข้ากับปั๊มล่างได้เลยนะพอเราใส่สายเบรกตรงนี้ใช่ไหม หาสายเบรกสั้นนะครับผมแล้วก็เรามาเข้ากับปั๊มล่าง ได้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เราใช้เป็นก้านดัมเบรกเหมือนเดิม นะครับแล้วก็สายนี้แหละถามว่าสายอะไรสายนี้ก็คือเป็นสายกระปุกปั๊ม นะครับเราใช้เป็นสายน้ำมันท่อน้ำมันอย่างเดียวก็ได้นะครับแล้วก็เราก็ให้มันเป็นสายเอาไว้แล้วก็เอาน็อตมาอุดแค่นั้นก็พอนะครับให้มันมีน้ำมันวิ่งนะครับผมก็จบนะครับผมไม่พูดหรอกนะครับว่าผมทำคนแรกเพราะว่าต่างประเทศเขาทำกันเยอะนะครับผมพวกเวียดนามกัมพูชาอะไรพวกนี้มันทำกันเยอะแล้วก็พวก เอาตรงอ่ะคือคนอ่ะทำกันเยอะแล้วแต่เขาไม่ค่อยเอามาลงในโซเชียลให้ดูนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นแนวทางนะครับสำหรับคนที่ไม่ต้องการปาดกระบอกปั๊มบนนะเพื่อนๆจะเห็นกันดีว่าคนที่วิ่งคลาสสิกนะครับผมแล้วก็แต่งพวกดีมอะไรทั้งหลายนี่แหละที่มันเป็นรถดำหน้านะผมมาใส่ปั๊มบนนะครับเขาจะปาดชุดสีจนชุดสีแบบทะลุมั่วหมดเลยทะลุไฟเลี้ยวทะลุหน้ากากมั่วหมดเลยแล้วมันไม่สวยนะครับผมนี่แหละคือวิธีนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมไปดูตอนพ่อผมทำนะว่ามันต้องติดตั้งยังไงนะครับผมไปอันดับแรกนะครับเราต้องใส่บังลมก่อน นะครับ ก็สิ่งที่เราจะยึดลงไปนะมันอยู่ประมาณตรงนี้ ครับ เรียกว่าคอรถได้มั้งนะผมประมาณคอรถบนหม้อน้ำ นะครับคอรถฝั่งขวา เราจะใส่ตรงนั้นแต่ว่าเวลาเราทำเราต้อง เลี้ยวขวาก่อนนะให้มันสุดเพื่อให้สายมันตึงเพื่อสายมันตึงที่สุด ต้องหาตำแหน่งนะผมแล้วก็จริงๆไอ้นี่ของเดิม นะครับเราตัดทิ้งไปแล้วนะครับเราก็ต้องเดี๋ยวต้องประมาณเอา สายเบรกหน้าเดี๋ยวต้องหาของที่เป็น ของเดิมนะพวกสายดิสหลังอะไรพวกนี้นะครับรถที่มีดิสหลังอ่ะสายสั้นๆนะเราจะต่อจากคอรถนะครับลงมาที่ปั๊มล่างนะครับมันจะสั้นมาก ผมไม่แน่ใจนะตีว่าสัก20 นิ้วน่าจะได้มั้ง ก็จะเป็นสายเบรกเวฟทั่วไปเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ34 ถึง 36นะครับ แต่ถ้าหาเป็นสายที่แบบ สายของบางยี่ห้อผมว่าน่าจะใช้ได้ ตอนนี้ให้ป้ากำลังหาตำแหน่งนะครับ แล้วเดี๋ยวจะแต้มลงไปเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม นี่แหละตัวนี้แหละนะครับเรียกว่าคอมไบเบรกนะถ้าเบิกศูนย์ก็ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณน่าจะติด 1,000 แล้วแหละนะครับตัวนี้ ขาป้าทำมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราต้องหาตำแหน่งแล้วก็เอาน็อตตัวเมีย เชื่อมไปที่คอนะครับแล้วเราจะยึดน็อตตัวผู้ได้สรุปว่านะครับสายเบรก สั้นเกินไปนะครับผมก็ป้าบอกว่าถ้าสมมุติเรา ให้สายเบรกเนี่ยมาอยู่ที่ก้านเบรกนะครับเจ้าตัวคอมไบเบรกมันจะชน ชุดชนบันลมนะครับก็เลยป้าบอกว่าเดี๋ยวสายเบรกเราค่อยมาแปลงใหม่ นะครับก็คือถอดออกแล้วนะครับตอนนี้ก็ กำลังหาตำแหน่งอยู่เหมือนเดิมนะครับถ้าเสียงแปลกๆหน่อยนะเพราะว่าเพิ่งไปฉีดวัคซีนเข็ม3มานะผมเป็นแอสตรา นะครับอันรุนแรงหน่อย นะครับแต่ว่าเมื่อกี้โช้คมันโหลดเยอะนะตอนนี้ป้าตีกลับไปแล้ว นะเพราะว่ามันเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวมันชน นี่ต้องดูจากมุมนี้นะครับจะเห็น ซูมเข้าไป ป้าน่าจะได้ตำแหน่งแล้วนะครับก็เลยจะเชื่อมนะ ถ้าเป็นพวกที่เป็นเครื่องเดิมหรือว่าเป็นเครื่อง125พวกนี้นะครับมันจะง่ายกว่านะพอเรา เปลี่ยนเครื่องเราทำโครงตรงนี้ใหม่อ่ะเราจะ วางตำแหน่งค่อนข้างที่จะยาก หน่อยนะครับก็เดี๋ยวทำสายดิน ขูดสีหน่อย สายเบรกพวกนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นพวกสายเบรกของสกูปปี้ของพีเซ็กแถวๆนี้นะครับแต่ว่ามันสั้นไปนะครับสำหรับรถเรา บอกว่าเดี๋ยวค่อย เกสายเบรก เอานะครับสายเบรกก็น่าจะเป็นของพวก ดัมเบรกอะเอามาตัดต่อใหม่น่าจะได้นะครับนี่มันสั้นไปนิดนึงเสียดาย นะครับ นี่สายเราจะลอดขึ้นมาจากนี่แล้วก็มาอยู่ตรงนี้นะครับอันที่ลอยๆเจียเนี่ยคือช่างอามตัดไปนะครับมันจะเป็นดัมเบรกนะถ้าเราเปลี่ยนประกับนี่ใหม่เราจะสามารถใช้ ดัมก้านเบรกได้เหมือนเดิม นะครับ สับไฟ เครื่องเชื่อมทำงาน มีคนหลายคนบอกนะว่าอย่าไปจี้ไฟเยอะเดี๋ยวกล้องตัวรับแสงมันจะเสียนะก็กลัวอยู่เหมือนกันนั่นแหละ เชื่อมนะเชื่อมหาตำแหน่งก่อน เชื่อมจะเป็นเชื่อมน็อตตัวเมียนะครับ เอาไว้เป็นขายึด นะไว้ถอดได้นะประมาณนั้นแหละ นะอาจจะ <coughs> พูดรัวๆห้วนๆหน่อยนะเพราะว่า ไม่ค่อยได้จับกล้องสักเท่าไหร่นะครับช่วงนี้ อาจจะมีลิ้นพันบ้าง โอเคอยู่ เนี่ย ตัวนี้แหละนะคอมไบเบรก เห็นไหมเห็นนะ นี่เลยนะพอถอดชุดสีออกมานะ เห็นไหม นะตัวนี้ก็ทำหน้าที่เหมือนกับปั้มบน นะครับทำหน้าที่เหมือนกับปั้มบนแต่เราไม่ต้องไปใส่ข้างบนนะครับ คนขับดีมนะครับ รหัสดีมจะรู้กันดี เนี่ยพอได้ตำแหน่งเราก็แต้มให้มันเรียบร้อยเลยแต้มให้มันอยู่นะครับเดี๋ยวขันออกแล้วเดี๋ยวค่อยมาเชื่อม นี่นะครับคอมไบเบรก เนี่ยน็อตตัวผู้หกเหลี่ยมนะครับเราสิ่งที่เชื่อมเข้าไปตัวนี้จะเป็นตัวเมียนะครับเชื่อมเข้าโครงไปแล้ว เคาะขี้หน่อย ตัวเมีย2ตัว นะครับก็คือขาของมันนั่นแหละ นะตอนนี้เชื่อมติดโครงเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นนี่ นะครับ แล้วก็ทำการเจียเจ้ากระทุงนิดนึงนะครับมันจะชนบังลม อันนี้ยึดทำไมปะนี่ยึดน็อตทำไม
เชื่อมได้ไม่ลงรู
อ๋อขี้เชื่อมเดี๋ยวมันพอขี้เชื่อมมันลงรูไปนะครับเดี๋ยวก็ งานเข้าอีก นะเป็นแนวทางสำหรับคนที่ต้องการทำ นะครับแต่ถ้าคนที่ไม่ได้ทำโครงใหม่นะครับไม่ยาก นะวันนี้เราทำโครงใหม่เลยอาจจะยากหน่อย ตำแหน่งมันก็ ใกล้ๆกันนั่นแหละ พรมน้ำก่อนนะครับขี้เชื่อมมันแรง นะวันก่อนที่พ่อเชื่อมหูหม้อน้ำนะครับก็ เศษนะไปโดนคอท่อด้วยแต่ว่าเราเอาเหล็กมาขูดออกได้นะครับมันไม่ได้เกาะตัวนะโอเควัยรุ่นสวัสดีนะครับผมเช้าอีกวันหนึ่งนะครับตอนนี้พ่อผมได้ทำการติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ตัวนี้นะครับ เรียกว่าคอมไบเบรกนะครับผมของ Scoopy i นะครับผมประมาณนั้นเห็นไหมถ้าเพื่อนๆถามว่าทำไมมันถึงมี2สายนะครับผมก็คือจริงๆอ่ะไอ้เจ้าคอมไบตัวเนี้ย2สายนะครับผมสำหรับเบรกหลังนะครับผมเบรกหลังโดยเฉพาะเลยเส้นหนึ่งนะครับผมคือไม่เกี่ยวกับเส้นนี้เลยแล้วก็ไอ้เส้นเนี้ยคือจะเป็นสายเบรกหลังเพียวๆเลยนะผมไม่ผ่านกระทุ้งนะครับแค่เป็นตัวยึดเฉยๆส่วนในสายเนี่ยจะเป็นสายสำหรับเวลาเราเบรกหลังอีกทีนึงเนี่ยนะสาย ตัวนั้นตัวเนี้ยเวลาเราเบรกหลังใช่ไหมอันนี้คือเราเบรกหลังปุ๊บสายเนี่ยจะมาทำงานด้วยนะครับก็คือถ้าเรากำเบรกซ้ายของพวกรถออโต้ปุ๊บนะครับผมเราจะสังเกตเห็นว่าที่มือเบรกขวาเรามันจะขยับด้วยนะครับก็ตัวนี้จะทำงานด้วยนะครับก็พวก ปั๊มล่างของพวกรถสกูปปี้นะครับมันจะเป็นสายน้ำมัน2สายนะก็คือสายหน้าเป็นสำหรับสายเบรกหน้าโดยเฉพาะแล้วก็อีกสายหนึ่งจะเป็นสายที่แบบว่าเวลาเรากำเบรกหลังนะครับมันจะมาทำงานสายนี้นะก็คือง่ายๆคือลูกสูบเหมือนกับว่าถ้าเป็น3ลูกสูบอ่ะก็คือ2ลูกสูบบนอ่ะจะทำงานเฉพาะเบรกหน้าอีก1ลูกสูบอ่ะจะทำงานเวลาเราเบรกหลังนะครับอันนี้เขาจะเรียกกันว่า combine brake นะครับมันเลยมีมา2สายแต่ว่าคือเราไม่ได้ใช้ไงเราใช้แค่สายนี้นะครับบางทีพูดอาจจะงงเลยนะเพื่อนๆลองไปขับรถออโต้ที่เป็น combine ดูนะครับก็นี่แหละเป็นแนวทางสำหรับคนที่ต้องการวางเบรกหน้าโดยที่ไม่ต้องใส่ปั๊มบนนะครับเราไม่ต้องใส่ปั๊มบนอันนี้เราจะใช้กับประกับเดิม นะครับ เนี่ยเราก็ใช้กับประกับขวานะครับผมแล้วก็เข้ากับก้านดัมเบรกได้เลยนะครับแล้วก็มา ใช้นะครับผมตัวนี้มาดึงเห็นไหมเวลาดึงอันนี้ผมดึงให้ดูนะ เนี่ยเวลาดึงมันก็อารมณ์เหมือนประมาณว่าเราดึงเบรกนะอันนี้เราดึงนะ ดูมุมกว้างๆแล้วกัน เห็นไหม เนี่ยถ้าเราดึงปุ๊บ นะครับก็แปลว่าเบรกทำงานนะครับแล้วก็ไอสายตัวเนี้ยจะมาดึงขากระทุ้งตัวเนี้ย เพื่อให้ลูกสูบตรงนี้ทำงานนะครับแล้วก็มันจะมีเดี๋ยวจะมีต้องมีท่อน้ำมันตรงนี้ด้วย นะครับท่อน้ำมันเราใส่ท่อสายอย่างเดียว นะครับไม่ต้องมีกระปุกนะใช้สายน้ำมันใส่แล้วก็ใส่ปุ๊บแล้วก็หาน็อตมาอุดจบนะครับแล้วก็นี่ สายเบรกนะครับจะมาทำงานตัวนี้จะมาดันให้ตัวนี้มาทำงานไล่น้ำมันเห็นไหมนี่พ่อผมวางมาแบบนี้เลยนะครับ เผื่อเห็นไม่ชัดกัน นะเห็นไหมนี่สายเบรกลงมาปุ๊บ เราสามารถใช้เบรกล่างได้เหมือนเดิมเลยนะครับตัวนี้ก็ นะครับเป็นแนวทางสำหรับคนที่ต้องการวางเจ้า combine brake นะครับผมก็ตัวเนี้ยพวกในกลุ่มรถคลาสสิก รถที่เป็นดัมหน้าทุกรุ่น นะครับผมดัมหน้าโดยกำเนิดมาจากศูนย์เมื่อสมัยสัก30 ปี 20-30 ปีขึ้นไปอ่ะนะผมสามารถวางแบบนี้ได้นะครับก็ ไปหาดูหาซื้อเอาในกลุ่มได้นะครับตัวนี้หาซื้อกันได้นะครับผมแล้วก็นี่เป็นแนวทางสำหรับคนที่ต้องการจะวางนะครับโดยที่ไม่ต้อง ใส่ปั๊มบนแต่ถ้าเป็นพวกสายประกวดก็แล้วแต่ครับบางคนต้องการมีปั๊มบนนะครับผมเพื่อให้ใช้อะไหล่เยอะนะแต่ว่าหรือว่าสำหรับคนที่เป็นรถ คลาสสิกเดิมๆนะผมไม่ต้องการใส่ปั๊มบนก็ ใช้วิธีนี้นะครับผมก็มันจะช่วยให้แบบตรงนี้เราไม่ต้องไปยุ่งไงบางทีชุดสีบางรุ่นอ่ะมันจะหาไม่ได้อะไรไงช่วงนี้ เขาเลยผมแนะนำให้วางแบบนี้นะครับดีกว่านะครับผมก็ปั๊มล่างเราใช้เป็นปั๊มเวฟ125เลยเหมือนเดิม นะครับผมก็ขอบคุณพี่เจบังลมศิลป์มากๆนะครับที่ส่งมาให้ก็ถ้าแกไม่ส่งมาให้ตอนนั้นผมก็คงจะวางปั๊มบนเหมือนเดิมนั่นแหละ นะครับผมก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับก็ถือว่าเสร็จหมดแล้วทุกอย่าง นะครับ คลิปหน้าเราจะได้เริ่มโปรเจกต์การฟื้นสภาพเจ้าดรีมน้อย150ให้กลับมาเป็นรถใหม่ ได้แล้วนะครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้ากันแล้วกันนะครับผมไปแล้วครับผมนะก็ฝากไว้ด้วยกันนะครับผมก็ใครมีคำถามไม่เข้าใจนะครับทักเฟซผมมาได้นะเดี๋ยวผมอันไหนตรงไหนที่ผมไม่รู้เดี๋ยวผมจะถามพ่อผมไว้ให้ก็แล้วกัน นะครับผมประมาณนี้นะชุดสีก็ใส่ได้โอเคนะฝากติดตาม ด้วยกันแล้วกันนะหลังจากคลิปนี้นะผมยาวๆแน่นอนสวัสดีครับ